ประวัติและความเป็นมา ก่อนที่จะมีการกำเนิดวงโยธวาทิต ได้มีวงดุริยางค์ที่มีประวัติยาวนาน คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งวงดุริยางค์ในสมัยนั้นไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาเช่นปัจจุบัน แต่จะมีลักษณะเริ่มแรกเป็นแตรวง โดยในสมัยรัชกาลที่สี่ การทหารของไทยได้รับการฝึกอย่างต่างชาติ ซึ่งมีนายทหารจากต่างชาติเข้ามาทำการฝึกให้ จากจุดนี้เองทำให้ก่อกำเนิดแตรวงขึ้นในประเทศไทย ครูฝึกทหารที่เข้ามาช่วยในการฝึกนั้นเป็นนักเป่าแตร คือ ร้อยเอกอิมเป และร้อยเอกน็อกซ์ ซึ่งได้นำแตรเดียวเข้ามาและสอนให้กับทหารไทย จึงทำให้เกิดแตรวงในยุคแรกขึ้น
เครื่องดนตรีภายในวงแตรวงจะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มเครื่องเป่าทองเหลือง มี ทรัมเป็ต ผู้เล่น 9 คน เฟรนช์ฮอร์น ผู้เล่น 4 คน บาริโทน ผู้เล่น 2 คน ทรอมโบน ผู้เล่น 3 คน ยูโฟเนียม ผู้เล่น 2 คน และสุดท้าย ทูบา มีผู้เล่น 2 คน
กลุ่มเครื่องตี ได้แก่ ไทรแองเกิล กลองใหญ่ ฉาบ ทิมปานี กลองสแนร์ ไซโลโฟน และมาริมบา ซึ่งแต่ละเครื่องดนตรีมีผู้เล่นหนึ่งคน